ช่วงนี้ขยันทำ7:30เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรหาเรื่องอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็อ่ะเจออะไรน่าสนใจก็เก็บมา ฝากเป็น 7:30วันนี้เป็นเทคนิคการสัมภาษณ์งานครับ
ครับ
โดย คนที่เขาออกมาเขียนเรื่องนี้เนี่ย เธอชื่อแอนไฮแอทนะครับแอนไฮแอทเนี่ยเขาเป็น อดีตพนักงานของ Amazon นะครับแล้วก็ ตอนที่เขาสัมภาษณ์กับเจฟเบซอสเนี่ยเขาเพิ่งมาแล้วก็เขาก็ได้รับทำงานนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำงานที่ Amazon 6 ปี แล้วตอนนี้ก็อยู่ Google เขาบอกว่าหลังจากที่เขาสัมภาษณ์กับเจฟเบซอสไปแล้วเนี่ยพักใหญ่เนี่ยเขาก็มีโอกาสได้คุยกับเจฟแล้วเจฟบอกว่าเนี่ย เขารับ ตัดสินใจรับแอนเข้าทำงานตั้งแต่ moment แรกที่คุยสัมภาษณ์งานกันตอนนั้นเลยนะ แล้วเขาก็สุดท้ายก็ไฟล์เอาเหตุผลอะไรเธอก็มาแชร์ให้ฟังเป็นทิปในการสัมภาษณ์งานนะครับว่า สัมภาษณ์งานยังไงให้ประทับใจผู้สัมภาษณ์ตั้งแต่ ช่วงแรกๆเลยของการคุยกันนะครับอ่ะ มาครับอันแรกครับภาพแรกครับ เขาบอกว่า ให้เล่าเรื่องประสบการณ์ที่น่าจดจำของเรา ที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับงานอดิเรกหรือสิ่งที่เราสนใจ นะครับเวลาที่เราสัมภาษณ์งานเนี่ยอย่าคุยแต่เรื่องงานอย่าคุยแต่เรื่องประสบการณ์ทำงานอย่างเดียวแต่ให้คุยในแอเรียอื่นๆของการใช้ชีวิตด้วยก็คือเรื่องของงานอดิเรกกิจกรรมที่เราทำยามว่างหรือเรื่องที่เราสนใจ ทีนี้การเล่าแค่ว่าผมชอบอ่านการ์ตูนครับผมชอบปลูกต้นไม้ครับผมชอบไปปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ มัน ถ้าเล่าแค่นี้อย่าเล่าเพราะว่า มันไม่ดึงดูดใจแต่สิ่งที่แอนแนะนำคือบอกว่ามันมีประสบการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วคุณ
ค่ะ
จดจำได้จนถึงวันนี้กับเรื่องที่คุณสนใจหรือเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เรา เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรนะครับหรือทำให้เรา มีเรื่องราวอะไรที่เราเรียกว่าเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วย ให้เล่าไปนะว่าเป็นยังไงบ้างหรือไปทำกิจกรรมนี้กับเพื่อนมาแล้วโอ้เพื่อนมันอะไรหกล้มหัวฟาดเราช่วยเพื่อนพวกนี้เล่าได้หมดเลยนะแต่ ให้เล่าแบบมีรายละเอียดเขาบอกว่าเหตุผลที่ต้องเล่าก็คือเหมือนกับเราเป็นคนที่ ใส่ใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมีความรู้สึกร่วมกับทุกสิ่งที่เราทำ ซึ่งนิสัยเดียวกันนี้ครับมันจะส่งผลมาถึงการทำงาน คือทำงานแล้วเรามีความรู้สึกร่วมกับตัวงานที่เราทำด้วย นะครับข้อ 2ครับต่อมาเขาบอกว่า
อืม
ให้บอก ใน เรื่องที่เราไม่รู้แต่เราเต็มใจที่จะเรียนรู้
อืม
เขาบอกจะไม่มีใครอยากจ้างคนที่รู้ทุกเรื่องนะรู้มาหมดแล้วไม่มีใครรับคนพวกนี้แน่นอนเพราะว่าใครที่อย่างพี่เนี่ยเป็นแน่นอนครับพี่ อาจจะพี่ไม่รู้เป็นนิสัยที่ถูกของพี่หรือเปล่า แต่ถ้าใครสัมภาษณ์งานกับพี่แล้วมีประโยคประเภทที่มี keyword นะนนท์เขาเรียกว่า keyword อ๋อผมทำมาหมดแล้วอันนี้ผมเคยอ่านมาหมดแล้วอะไรเงี้ยใครได้พูดคำพูดกับพี่แบบนี้ก็ น่าจะได้ร่วมงานกันยากเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเขา หนึ่งก็คือใช้คำง่ายคือโม้ไปนิดนึงเนาะ
<chuckles>
สองก็คือมีคนที่เป็นเขาเรียกเป็น fixed mindset ใช่ไหมคือรู้สึกว่าไม่
ค่ะไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ค่อยเปิดจะตัวเปิดใจที่จะเรียนรู้แล้วอะไรเงี้ยข้อสามที่พี่รู้สึกเลยคือถ้าเคยทำมาหมดแล้วคุณจะมาสัมภาษณ์งานจะมาอยากทำงานที่นี่ทำไมก็นึกมาทำทุกอย่างมาหมดแล้วไงก็ไปทำอย่างอื่นดิไม่ต้องมาทำตรงนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาบอกก็คืออย่ากลัว หรือกังวลที่จะบอกว่าเราไม่รู้เรื่องอะไร มันเป็นสิ่งดีซะอีกที่เราสามารถเปิดเผยความรู้สึก ของตัวเราเองหรือเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับตัวเราว่าเราไม่รู้อะไรเพราะว่า มันเป็นการแสดงเห็นว่าเราเป็นคนที่จะกล้ารับผิดในอนาคต อันนี้สำคัญมากเลยนะครับคือ attitude แบบนี้ในการทำงานคือคุณต้องกล้ารับผิดนะกล้าบอกว่าเราทำอะไรพลาดไปนึกออกป่ะแล้วก็คุณก็แก้ไขแต่ถ้าคนที่ไม่กล้า เราก็จะปิดปิดไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเล่าเรื่องสารคดีเมื่อกี้ใช่ไหมเราปิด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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ความเสียหายสุดท้ายมันจะใหญ่กว่าปกตินะครับ ข้อ3เขาบอกใช้ คำสัมภาษณ์นะให้ใช้คำว่าเราแล้วก็ทีมของเราหรือทีมของผมทีมของฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมากกว่า I หรือตัวเรา เพราะว่ามันแสดงถึงความเป็นคนที่ให้ความสำคัญในการทำงานเป็นทีม ถ้าเราเซ แหมจะพูดไทยกี่ครั้งถ้าเราบอกว่าพูดว่าผมทำอย่างนั้นผมทำอย่างนี้มากเกินไปเนี่ยมันจะดูว่าแหมอันนี้ก็
Take credit
เกินจริงไปนิดนึงมันจะเกินจริงไปนิดนึงคือใครมันจะทำงานคนเดียวได้ตลอดคือถ้าไม่ใช่
คนอื่น
คนที่เขาเป็นแบบศิลปินวาดรูปคนเดียวอยู่ทั้งวันอยู่บ้านนะอย่างนั้นคุณจะอีกเรื่องนะคุณก็คงไม่ได้ไปสัมภาษณ์งานที่ไหนหรอกนะครับแต่ถ้าคุณทำงานในองค์กรทั่วไปเนี่ย คำว่า we and my team เนี่ยจะเป็นคำที่ดูสมเหตุสมผลและน่าดึงดูดใจกว่าคำว่า I นะครับแล้วก็อย่าลืมไฮไลท์เรื่องของความสำเร็จของทีมด้วย ไฮไลท์ตรงนี้แล้วว่าทีมสำเร็จได้เพราะอะไรเราเป็นส่วนหนึ่งตรงไหนของความสำเร็จนั้นและมีใครทำอะไรอย่างอื่นอีกบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะติดปากนะเวลาเราสัมภาษณ์งานนะก็ผมทำคือเราไปคุยเรื่องตัวเองไงเราคุยเรื่องตัวเองเราก็จะใช้คำแทนตัวเองว่าผมว่าฉันว่าหนูอะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งอันนี้ครับ อยากให้เปลี่ยนอยากให้ลองเปลี่ยนดู ข้อต่อมาครับข้อ4เขาบอกว่า ให้เล่าถึงไอเดียที่เราเคยทำแล้วมันไม่ work
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกจุดยากหนึ่งเพราะบางคนจะไม่มั่นใจ ว่าเล่า เรื่องที่ตัวเองเคยคิดอะไรแล้วไม่ work มันจะเป็นคะแนนลบกับตัวเองหรือเปล่านะครับแต่จริงๆประเด็นสำคัญก็คือ เราต้องเล่า ว่าเราเคยคิดอะไรแล้วมันไม่ work แล้วสุดท้ายเราได้เรียนรู้อะไรหรือเราเปลี่ยนไอ้เรื่องที่มันเคยไม่ work เนี่ย เราจัดการกับมันยังไงต่อเราเลิกทำไปเลยก็เล่าได้นะเลิกทำเพราะอะไร เราเปลี่ยนไปทำวิธีไหนเรา pivot ตัวเองไปยังไงบ้าง หรืออย่างพี่ก็จะเล่าบ่อยก็คือพี่เคยมีครั้งสุดท้ายสัมภาษณ์งานจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อไหร่แต่ว่าก็เราก็เคยเล่าไอเดียที่เราอยากทำแล้วเราไม่ได้ทำเนอะแล้วเขามีคนที่เขาถามคนหนึ่งก็ถามว่าแล้วไอเดียนั้นเป็นยังไงแล้วตอนนี้บอกอ๋อก็บอกเพื่อนไปทำแล้วเพื่อนเขาก็อยู่ดีกินดีตอนนี้ที่จบซึ่งมันโอเคมากนะครับกับการที่ เราได้เห็นของไอเดียของเรานั้นมันเป็นจริงขึ้นมาแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นจากมือเราเองคือมันไม่ work สำหรับเราไงแต่มันอาจจะ work สำหรับคนอื่นนะครับ
อืม
แอนเขาบอกว่า ไอเดียที่ไม่ work เนี่ยเป็น asset นะ not a failure อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เราเข้าใจนะครับก็คือมันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเรา
อืม
อันสุดท้ายครับเขาบอก go beyond job description and have a vision of the future ก็คือเวลาคุยอ่ะอย่าคุยแค่ว่าเราจะมาทำงานหน้าที่อะไรjob JD ที่นี่มีอะไร1 2 3 4 5เราจะทำได้หมดไหมอะไรอย่างนี้นะครับแต่พยายามคุยขยายวงไปต่อว่า หลังจากที่เราได้รับทำงานในหน้าที่นี้แล้วเนี่ยเราจะเอาสิ่งที่เราได้ประสบการณ์หรือบทเรียนจากหน้าที่ตรงนี้เนี่ยไปทำงานอะไรต่อได้อีกในอนาคต คือคุยอีกช็อตหนึ่งหลังจากช็อตปัจจุบันที่เรากำลังสัมภาษณ์งานอยู่ แสดงว่ามันจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่สามารถ apply knowledge ได้ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งจากเรื่องหนึ่งไปสู่เรื่องใหม่ นะครับนี่ก็เป็น5แนวทางในการ สัมภาษณ์งานที่ แอนเขาแนะนำให้เอาไปลองใช้ดูแต่ประเด็นสำคัญสำหรับพี่นะ การสัมภาษณ์งานนี่ต้องซ้อมนะ
ใช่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 
ค่ะค่ะ
ซ้อมมากๆซ้อมแบบโอ้โห
ซ้อมค่ะ มันคือ storytelling
ว่างๆก็ซ้อมสัมภาษณ์ตัวเองไป คือยังไงยังไงเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่เขินเวลาไปสัมภาษณ์จริงๆเพราะบางทีเนี่ยมันมี moment ที่มีคนอยากคุยงานกับเราแล้ว เรียกเราไปคุยเลยอ่ะ
อืม
แล้วเพิ่งไม่ได้ซ้อมนึกออกไหม
ไม่ได้ตั้งตัว
แล้วพอเราไม่ได้เตรียมตัวปุ๊บเราก็จะไปคุยในสิ่งที่พูดถึงเราไม่ได้เตรียมตัวมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ซ้อมมาบ่อยๆ เดือนละครั้งสองครั้งก็ได้ครับลองแบบสัมภาษณ์ตัวเองก็ได้แล้วคิดว่าเราจะโดนถามอะไรถ้าวันนี้มีใครมาเรียกเราไปคุยหรือโอกาสงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้แหละ